สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็เพิ่งเลิกงานนะครับ แต่มีข่าวเด็ดมาให้ฟังกันอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่เชฟยันอารมณ์เสียนะครับ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันหวยออกนะครับ เชฟยันนี่ถูกหวยแดกนะครับก็เลยอารมณ์เสียก็เลยจะมาขอระบายกับคุณแม่สักยกนะครับผม คุณแม่นี่อาจจะเป็นแม่ของสองคนนั้นแน่ๆนะครับ ผมถึงเก็บอาการไม่อยู่นะครับ มาฟังกันครับว่าเชฟยันเนี่ยจะจัดหนักว่ายังไง ไปฟังกันเลย ปูนปูน
ทำไมมึงถึงทะเลาะกันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงไม่รักกันทั้งๆที่มึงก็เป็นคนเหมือนกันทำไมมึงไม่รักกันผู้ใหญ่ควรจะพูดแบบนี้ไม่ใช่
ลาเต้ท่านไม่มีอะไร ท่านช่วยผลักดันทุกช่องให้มีรายได้ให้อยู่ได้ในโลกของ YouTube ข้อเท็จจริงเป็นยังไงมันเรื่องส่วนตัวไม่
ใครเป็นคนไปใส่ร้ายมาดามลาเต้ครับแน่นอนนะครับ
ก็เพราะไม่รู้จักศีลข้ออทินนาว่ามันมีโทษ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เชฟยันคุณแม่ขอพูดหน่อยนะคะ ในนามที่แม่
เดี๋ยวเรียนท่านผู้ชมนิดนึงนะครับเสียงนี้นะครับ เสียงหมาดำเสียงนี้นะครับคุณแม่ไม่ได้โทรมาหาผมนะครับอันนี้มันไปอยู่ในช่องของมาดามลาเต้คุณแม่ไม่ได้โทรหาผมนะครับฟังต่อให้เข้าใจอันนี้ผมไม่ได้โทรคุยกันนะครับฟังต่อ
รักเชฟยันเหมือนลูกคนหนึ่ง
ฮุกขี่นี่
แต่ที่เข้ามาน่ะ เพื่ออะไรคะ มาทำร้ายมาดาม มาทำร้ายปู่มหามุนี มาทำร้ายกับคนรอบข้างที่เขาอยู่กันมานานนะถามจริง เชฟยันต้องศึกษาคนก่อนนะคะ เชฟยันน่ะกว้างไกลข้ามน้ำข้ามทะเลก็เคยข้ามมาแล้ว
เนี่ยครับท่านผู้ชมฟังเอาสิเขามาทำร้ายมาดามเขามาทำร้ายมหามุนี แม่ครับ คุณแม่แค่ขี้หูบ้างนะครับสองคนน่ะเขาไม่ถูกกันนะครับเขาทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของเขาคุณแม่น่ะสมควรเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่ควรอยู่นิ่งๆอยู่ซื่อๆนะครับไม่ต้องปากครับมันเป็นเรื่องของเขา เขาทะเลาะกันเขาไม่ถูกกันนะครับคุณแม่ไม่ต้องบอกผมผมรู้ครับเพราะว่าผมโตแล้วนะครับไงจน4คนได้แล้ว4คนมีลูกซ้ำนี่ผมบอกตรงๆนะครับอันนี้เป็นความจริงนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยบางคำพูดของผมมันจริงจังมากมันอาจจะหยาบๆนิดนึงท่านผู้ชมก็อดทนเอานะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งแหละเรื่องของเขานะครับอันนี้ผมถือเป็นเรื่องของเขาเราไม่รู้หรอกว่าเขาผิดใจอะไรกันนะครับเจ้าปู่กับมาดามเขาผิดใจทะเลาะกันยังไง คุณน่ะคนนอกคุณควรจะฟังคุณไม่ต้องไปโย่โย่โย่กับเขานะครับแล้วก็คุณก็อายุเยอะแล้วนะครับคุณควรจะแยกแยะหน่อยว่าเรื่องเด็กๆมันทะเลาะกันเราคนโตนะถ้าเราลงไปยุ่งไปเกี่ยวนะมันจะยิ่งทำให้ตัวเองตกต่ำลงไปขอกราบเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เป็นคนหลักคนใหญ่นะครับเห็นเด็กทะเลาะกันอย่าไปยุนะครับอย่าไปยุอย่าไปแยกหรือว่าอย่าไปส่งเสริมนะครับ ออกมาฟังอยู่ห่างๆแล้วก็ถามเขาเอ้ยทำไมมึงถึงทะเลาะกันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงไม่รักกันทั้งๆที่มึงก็เป็นคนเหมือนกันทำไมมึงไม่รักกันผู้ใหญ่ควรจะพูดแบบนี้ไม่ใช่จะออกมาแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าบอแมนครับบอแมนนะครับอีหลีนะครับฟังต่อ
ต้องรู้จักแยกแยะคุณแม่เป็นห่วงลูก
ผมนั้นเป็นห่วงแม่นะครับแม่ไม่แยกแยะเลยนะครับแม่ไม่แยกแยะเลยอันนี้แม่ไม่แยกแยะจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องของเขาแล้วแม่ไปยุ่งเขาทำไมนะครับเขาเป็นลูกแม่เหรอ ฮะเขาเป็นลูกแม่เหรอบัตรประชาชนเขานามสกุลเดียวกันกับแม่เหรอครับไม่ใช่นะครับคุณแม่นะครับเอาฟังต่อลุยต่อ
นะคะยังไงแม่ก็ยังรักเชฟยันเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าความคิดเห็นของเราอ่ะมันไม่ตรงกันที่แม่เสียความรู้สึกมากๆก็ตรงที่มาใส่ร้ายมาดามลาเต้มาดามลาเต้ท่านไม่มีอะไร
หุคีนี่
ท่านช่วยผลักดันทุกช่องให้มีรายได้ให้อยู่ได้ในโลกของ YouTube ข้อเท็จจริงเป็นยังไงมันเรื่องส่วนตัวไม่
ใครเป็นคนไปใส่ร้ายมาดามลาเต้ ครับ ผมถามหน่อย นะครับผมถามหน่อยผมใส่ร้ายมาดามลาเต้เหรอผมรู้ด้วยมาดามลาเต้เป็นใครชื่ออะไรรูปร่างหน้าตายังไง รู้ฮอดชื่อฮอดนามสกุลผมเคยออกเอาไปพูดไหมครับเคยออกไปพูดไหมว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้ ทั้งที่บักบูมนะครับมันพยายามนะไปบูมเนี่ยบักบูมน้อยร้อยเอ็ดเนี่ยพยายามจะงัดชื่อมาดามลาเต้ผมพยายามออกไปมันไม่ใช่มันไม่ใช่นะบูมมันไม่ใช่นะมึงรู้ได้ยังไงว่าเป็นเขาเขาอยู่ในหน้ากากมึงไปฟ้องหน้ากากมึงจะไปฟ้องเอาทำที่แตกอะไร นะครับทั้งที่บักบูมมันออกมาแบบนั้นท่านผู้ชมผมพยายามค้านหมดนะครับพยายามค้านหมดไม่อยากให้ใครรู้ว่าลาเต้เป็นใครนะครับท่านผู้ชมอันนี้ ผมขอบอกเลยว่าผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าลาเต้เป็นใครนะครับฉะนั้นนะครับลาเต้กับเจ้าปู่เขาไม่ถูกกันนะครับเขาไม่ถูกกัน เขาก็ต้องด่ากันคุณแม่ไม่แยกแยะนะครับคุณแม่จริงๆยังจะมาว่าคุณโน้นคนนี้ไปใส่ร้ายผมกับลาเต้ยังรักกันเหมือนเดิมผมรักกันในฐานะเกิดเป็นมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันคุณแม่ต้องเข้าใจคุณแม่ต้องแยกแยะเพราะว่าถ้าคุณแม่ ฟังแล้วคุณแม่ยังไม่เข้าใจคุณแม่เอาคลิปผมนะไปเปิดซ้ำอีกนะครับเปิดซ้ำอีก ปิดเอาไว้ ปิดเปิด
จะเอามาวิพากษ์วิจารณ์คนเราอยู่ด้วยกันเคยมีอุดมการณ์ร่วมกันเราต้องศึกษาซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องมาคุยกันไม่ใช่เอาออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้จริงไหมคะเช่นยันที่แม่พูดถูกตรงนี้ไหม
มันก็ถูกนะครับคุณแม่คุณแม่พูดเป็นคิดเป็นแต่คุณแม่ทำไมไม่ปฏิบัติผมถามคุณแม่หน่อยนะครับ ฮะ คุณแม่ ทำไมไม่ปฏิบัติล่ะคุณแม่คุณแม่ลองปฏิบัติสิคุณแม่อย่าไปยุ่งกับเขานะครับเขาทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของเขานะครับ คุณแม่พูดอย่างนี้ก็หมายถึงว่าคุณแม่เนี่ยพยายามจะให้คนอีกฝ่ายหนึ่งเกลียดอีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมครับหากท่านผู้ชมคิดว่าใช่กดหนึ่งครับ ฟังต่อ เอาว่าทำไม เว้ยเปิดตะเพลงแมว8 นาทีเฉย เดี๋ยวดูตอนท้ายท่านผู้ชม ตอนท้ายเดี๋ยวดูนะ
มาดามคะ ถ้าเชฟยันจะขอเบอร์แม่ใหม่ กับ add ไลน์มาหาแม่ไม่ต้องเลยนะคะ แม่บล็อกไปหมดแล้ว เพราะว่าแม่ไม่รับนะคะ
นี่ฟังตอนท้ายนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยววางโทรศัพท์ก่อนโมโห <laughs> ผมจะบอกอะไรให้นะครับผมจะบอกอะไรให้นะครับคุณแม่นะครับ ลาเต้คุณต้องดูคุณเห็นคลิปผมตลอดนั่นแหละคุณเอาไปลงเลยไปลงบอกคุณแม่คุณด้วยนะครับคุณแม่น่ะโทรมาหาผมทีแรกนะครับทีแรกๆเลยนะครับ แล้วมาดามลาเต้เนี่ยโทรมาหาผมสายตรงบอกว่าเชฟยันให้คุณแม่โทรเข้ามารายการ มาดามหน่อยสินะครับผมก็โทรผมก็เลยบอกว่ามาดามเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณแม่ก่อนนะเพราะว่าคุณแม่น่ะเขาไม่อยากบอกไม่อยากเปิดเผยตนว่าตนเป็นใคร แล้วก็ให้ผมขออนุญาตเขาก่อนเนาะค่อย ให้เขาตอบแล้วผมจะตอบแทนให้ผมก็โทรไปหาคุณแม่ท่านผู้ชมโทรมาหาคุณแม่คะ คุณแม่ลาเต้เขาอยากให้คุณแม่โทรเข้าไปในรายการ คุณแม่บอกว่ายังไงท่านผู้ชมคุณแม่บอกว่าเชฟยันช่วยบอกมาดามลาเต้หน่อยเพราะว่าคุณแม่น่ะไม่ขอออกช่องเขาคุณแม่จะออกช่องเชฟยันคนเดียวคุณแม่ไม่อยากมีอะไรนะมีแสงมีสีอะไรเนี่ยคุณแม่ขอพูดแบบอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมช่วงนั้นผมถ่ายทอดสดคุณแม่มาบ่อยๆนะครับฉะไหนวันนี้คุณแม่บอกว่ามาดามคะบอกเชฟยันหน่อยนะคะว่า ไม่ต้องโทรมาหาคุณแม่คุณแม่ครับผม กราบเถอะครับผมไม่โทรหาคุณแม่อีกแล้วนะครับทำไมครับผมดูพฤติกรรมของคุณแม่ตั้งแต่แรกๆนะครับผมไม่ใช่คนโง่นะครับท่านผู้ชม นะครับคุณแม่ผมไม่ใช่คนโง่นะครับผมรู้ว่าคุณแม่เป็นคนยังไงที่ผมพูดผมคุยด้วยนะก็ถือว่าเป็น FC ผมแล้วก็คุณแม่ฟังนะครับว่า เจ้าปู่นะครับไม่เคยบอกผมไปด่ามาดามแต่มาดามลาเต้นะครับบอกผมว่าถ้าทำธุรกิจกับเจ้าปู่เตรียมตัวเจ๊งได้เลยไอ้นี่มันเป็นคนหลอกคนท่านนู้นท่านนี้คุณแม่ฟังเอานะครับว่า ระหว่าง เจ้าปู่กับมาดามเนี่ยเขาทะเลาะกันเป็นเรื่องของเขาแต่ เขาไม่เคยเอาผมเนี่ยไปเกลียดมาดามหรือไปว่ามาดามเลยเขาไม่คุยเขาลุยของเขาอย่างเดียวแต่มาดามนะครับเขาพยายามให้ผมเนี่ยออกห่างผมเข้าใจนะครับผมกราบขอบพระคุณมากมายทุกท่านนะครับที่เข้าใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยผมเพราะว่าท่านกลัวผมเนี่ยโดนเจ้าปู่หลอกนะครับโดนเจ้าปู่หลอกลวงนะครับฉะนั้นนะครับผมมีแต่หูขี่ผมนี่แหละเจ้าปู่เพิ่นก็บอกของสิบสี่หูขี่ผมดอกท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเนี่ยไม่มีตังพอที่จะให้เจ้าปู่หลอกนะครับฉะนั้นนะครับพฤติกรรมของเจ้าปู่จะเป็นยังไงนะครับผมขอฟังท่านแต่ผมไม่ขอ ทำตามตอนนี้ขอให้ทุกอย่างนะครับที่ท่านคิดท่านเตือนผมเนี่ยขอให้มันเป็นสิ่งดีๆแล้วก็หากว่าผมใช้คำพูดกับคุณแม่ไม่ถูกไม่ต้องก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับคุณแม่เพราะว่าตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ คุณแม่จะเถียงไหมว่าคุณแม่เคยคุยกับผมบอกว่าไม่ให้บอกเบอร์มาดามแล้วก็ไม่ให้บอกเบอร์ใครแล้วก็ อย่าบอกนะหน้าตาของคุณแม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมคุณแม่เคยส่งมาให้ผมใช่ไหมผมเคยบอกใครไหมท่านผู้ชมอยู่ในช่องนี้เคยเห็นไหมครับว่าผมส่งรูปคุณแม่ไปให้ใครถ้ามีนะครับให้อมขี้มาพูดใส่หน้าผมเลยนะครับผมยอมจริงๆอีหลีนะครับฉะนั้นนะครับการที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยผมต้องกราบขอบพระคุณมากมายแต่ว่าอย่าไปชวนผมไปทะเลาะกับคนโน้นคนนี้นะครับ กระจ่างยังครับถ้าไม่กระจ่างจะเอาอีกนะครับจะเอาอีกนะครับแล้วก็ผมกับมหามุนีผมก็ไม่เคยด่ากันผมไม่เคยว่ากันนะครับผมยังรักกันเหมือนเดิมในฐานะที่เราเป็นเพื่อนร่วมโลกด้วยกันเรารักกันนะครับท่านผู้ชมส่วนใครจะโกรธจะเกลียดกันนะครับเชิญนะครับ